ด่างต้นนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ไม่ใช่ไม้ด่างนะผมด่าง ไปแอบย้อมผมเองให้แม่กัดผมให้เอง รอบนี้เนี่ยลงสีส้มแล้วก็ให้น้องเนี่ยลงสีชมพูตามใจฝัน และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วย แนะนำตัวหน่อยแล้ว
เฟียว
พูดได้คำเดียวเหรอ วันนี้ก็พาน้องมาด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรกัน
ทำสีผม
คือตอนนี้เนี่ยโชว์ผมให้ทุกคนดูหน่อยเร็ว นี่คือเด็กช่วงปิดเทอมใช่ไหมไปแอบย้อมผมเองให้แม่กัดผมให้เอง พี่ผมบอกว่าให้ไปทำที่ร้านด้วยกัน แม่บอกว่าไม่ต้องไปที่ร้าน เพราะว่าขี้เกียจแล้วก็กลัวเปลืองตังค์ แล้วเป็นไงสิ่งที่ได้ก็คือ ด่างต้นนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ไม่ใช่ไม้ด่างนะผมด่าง อันนี้ด้านหลังก็คือ มันก็มีสีนิดนึงแหละ แต่ว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นคนผมหนามากนะครับ แล้วก็เวลาย้อมอะไรเองเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ผมทำเองมันก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน แล้วนี่ยิ่งผมผู้หญิงเนี่ยก็รู้เรื่อง เอาจริงๆแล้วความจริงเนี่ยคือชียังปิดเทอมอยู่ แล้วก็เปิดเทอมเมื่อไหร่
เดือนพฤษภา
แล้วพี่พงศ์บอกว่าให้ย้อมผมดำไปเลยเพราะมันไม่เท่ากันเอาไหม ไม่เอา <laughs> อยากผมสีอีก แล้วตอนนี้อยากทำสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูอีก วันนี้เราก็เลยจะมาเติมสีกันนะครับ ด้วยสีของยี่ห้อนี้เลย Gosen นี่ จริงๆแล้วเนี่ยนั่นก็คือเขาไม่ได้มาสปอนเซอร์นะ แต่ว่าเป็นสีที่โฟมอ่ะเพิ่งเคยลองใช้ครั้งแรกที่ถ่ายลงไปใน TikTok นะครับผมก็ไปตามดูได้ คือเราลงสีชมพูอันนี้ไปเนี่ยครึ่งหลอดละรู้สึกว่ารอบที่แล้วอ่ะคือมันสีสดแบบแดงเกินแบบเกินเหตุมาก ก็เลยคิดว่ารอบนี้เนี่ยจะลงสีส้ม แล้วก็ให้น้องเนี่ยลงสีชมพูตามใจฝันไอ้ยี่ห้อนี้นะครับผมมันเป็นแบบว่า Fruit Color Hair Mask สกัดมาจากผลไม้ ซึ่งพวกสารเคมีอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็จะไม่เยอะเท่ากับพวกสีย้อมผมทั่วไป คิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาเป็นสิ่งที่จะทำให้สภาพผมของคุณผู้หญิงเนี่ยดีขึ้นได้ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้สักแค่ไหนเชียว เดี๋ยวเราก็มาลองดูผลลัพธ์เป็นท้ายคลิปนะครับผมอ่ะวิธีการลงเนี่ยขั้นแรกเลยเราก็ทำไง แปรง
สระผมเช็ดแล้วก็ให้มันหมาดๆอ่ะ
สระ จากนั้นทำไงต่อ
ฉีดสเปรย์บำรุงผม
ฉีดสเปรย์บำรุงผม อันนี้ใส่เสื้อที่เละเทะได้แล้วนะ แล้วก็คลุมเก้าอี้ให้มันเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวมันจะเลอะอ่ะ เอาจริงๆนะบอกตรงก็คือว่าเราอ่ะไม่เคยทำผมคนอื่นมาก่อน โดยเฉพาะผมผู้หญิงเนี่ยก็คือไม่ได้เลย แต่ว่าเคยทำให้เฟี้ยวรอบที่แล้วก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็เละเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าชีก็บอกว่าอยากจะทำอยากจะสวยไปอวดเพื่อนใช่ไหม อยากจะผมสีปิดเทอมเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะ ต้องย้อมดำกลับแล้ว แล้วก็ไปตัดทิ้งให้หมดเลยเนี่ย อ่ะสีมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ <laughs> คือ ผมเยอะมากแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ย ซ่อนๆอยู่อะแล้วเราแบบว่าเข้าไปไม่ค่อยถึงอะ ก็เลย พยายามเข้าไปทีละนิดทีละนิด แล้วมันดูแบบว่า ดูเละเทะมาก ดูเหมือนแบบทำไม่เป็นอะซึ่งทำไม่เป็นจริงๆ รู้สึกว่าวิธีหวีเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการ ลงสีหัว เรียบแล้วนะครับ ก็คือผมมันหนามากอะ แล้วก็ผมแบบเยอะมากมันหลายชั้นมากก็เลยไม่รู้ว่าจะทั่วถึงพื้นที่ที่มันเป็นสีกัดหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จะเป็นบางส่วนที่เขาแบบย้อมมาแล้วมันก็ยังดำอยู่อะไรเงี้ยยังด่างๆอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ติดสีชมพูขนาดนั้น ก็ขอให้ทั่วก็พอละ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วค่อยล้างออก ต่อไปมาลงสี ส้มกันดีกว่า ถึงตาเรานะครับผมก็สระผมมาให้ผมมันหมาดเรียบร้อย ไม่รู้จะรอดไหม แต่ว่าเดี๋ยวลองลงดูนะครับ เพราะว่าเป็นสีที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะ สีส้มสีเนี้ย คือรอบนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีพอ เพราะว่ารอบที่แล้วผมโฟมมันสีขาวมาก ทิ้งไว้แบบครึ่งชั่วโมงเลยอะแล้วคือสีที่ได้ก็คือเป็นแบบออกแดงแบบ แดงเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบแบบนั้น เห็นดูความแตกต่างก็คือ นี่คือ2หวีเสร็จแล้วเนี่ย แล้วดู <laughs> นู่นคือ ยืนตั้งนานกว่าจะเสร็จของเราคือหวีเดียวก็คือแบบแทบทั่วแล้วอะ แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวไปล้างออกแล้วค่อยมาดูผลลัพธ์กัน คือผมเราเนี่ยคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเร็วมาก แล้วมันสีมันแรงมาก ส่งการบ้านนักเรียนคนที่1นะครับ วันนี้ก็ส้มมากส้มมากแม่ คือคาดหวังประมาณนึงว่ามันก็คงออกมาประมาณนี้แหละ แต่ก็แบบก็เขินตัวเองนิดนึงนะ <laughs> มันสดไปมากอะจริงๆแล้วว่าพูดถึงอะเราชอบสีนี้นะมากกว่าตอนที่ทำสีชมพู เพราะว่าสีชมพูมันออกมาเป็นแดงมากกว่า แต่ว่าสีส้มเนี้ยมันเป็นสีส้มที่แบบที่ยังอินเทรนด์อยู่อะ รู้สึกว่าส้มเนี่ยมันเป็นส้มที่แบบว่าแต่งตัวยากนิดนึง แต่งตัวธรรมดาไม่ได้อะต้องแต่งตัวเยอะๆ คือ either แบบว่ายากไปเลยหรือว่าเรียบไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผม เราก็คงน่าจะอยู่ในโซนของฝั่งที่เรียบไปเลย <laughs> ก็อาจจะแบบไม่ได้แต่งตัวจัดมากแต่ก็มันก็ต้องแต่งตัวนิดนึงแหละสีผมขนาดเนี้ยมันดูแบบแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่นมากเลยอะเดี๋ยวรอคุณน้องออกมานะครับว่าจะออกมาแล้วเป็นยังไง <laughs> และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ผมก็คือติดแค่ปลายๆข้างหลังหันหลัง นี่มันไม่เห็น ครึ่งนึง นี่เป็นสีชมพูเนี่ย ดีนะมันก็ไล่สีเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีเขียว ผมเนี่ยมันกัดมาไม่พอไง มันกัดมาไม่ขาวแบบนี้ มันก็เลยไม่ค่อยติด ชอบปะ <laughs> ต้องเติมสีใหม่ เดี๋ยวจะซื้อสีอันนี้ให้อีก3หลอดเลยอะ นี่คือแบบไม่ได้เลย ไม่ได้เลย <laughs> แล้วดูนี่คือแบบว่าเกินมาก เดี๋ยวค่อยไปแก้ให้ทีหลังละกันเนาะ จริงๆมันต้องกัดอะเราว่ามันถ้ามันไม่กัดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปละ กำลังเทรนเด็กอยู่ให้มาเป็นผู้ช่วยส่วนตัว เดี๋ยวจะต้องเจอกันบ่อยๆคลิปต่อไป ร้องไห้ปะเนี่ย ร้องไห้เฉย บ๊ายบาย